เอาไปเร็วไปเดินไปช้าๆนะ ไปค่ะไป เดี๋ยวสิช้าช้าเหอะ ใจเย็นๆ เอาไป วุบ มาเร็วไปดูน้ำตกสิ อยู่ไหนอยู่ไหนน้ำตกอยู่ไหนคะ ไป เต้เดินค่ะ ไปค่ะ ไปเร็วค่ะไป ไปไปข้างหน้าเลยเป่าข้ามไปเร็วอึ๊บไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วอึ๊บ ไปเร็วอึ๊บไปเร็ว ไปเร็วค่ะไปเร็วน้ำตกอยู่ไหน ใครหลุดอ่ะ ไป เบาๆไปเร็ว ไปเร็ว เต้เต้ไปทางไหนคะน้ำไปข้ามน้ำไปเร็ว ไหนใครข้ามน้ำเป็นมาหาหมามีแล้ว มาเร็วมาหาหมามีแล้วค่ะ มาเร็ว ใครทำอะไรตรงนั้นนะ น้องปันมาทางนี้ค่ะน้องปัน น้องปันทางนี้ค่ะมาเร็วมาอึ๊บ น้องปันทางนี้ น้องปัน ปันปัน ปัน ทางนี้มาเร็ว ข้ามน้ำมาหาหมามีเร็ว เบาๆเร็ว เร็วน้ำตกส่วนตัวของใคร เร็ว มาเร็ว ว่ายน้ำป๋อมแปมเบาๆเร็ว เบาๆมาเร็ว น้องปูเร็ว ว้ายน้องปูบัมน้ำบึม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  น้องปูว่ายน้ำเป็นแล้วเย้ ทางนี้เร็วทางนี้เร็วใครมาเล่นน้ำก่อนเร็วมามา มาเร็ว เป่าเป่าทางนี้เอา เป่าเป่ามานี่เร็ว พาปูทางนี้มาเร็ว มาเร็วค่ะ ลงน้ำมาเร็วเป่าเป่าเร็ว เร็วมาเร็วบึมบึมเร็ว พาปูเร็วลงมาเร็ว น้องปูลงมาเร็ว เร็ว